อ่ะ สวัสดีครับ อ่า สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าอ่ะ อี พี สิบห้า โอเค รู้สึกมันร่างกายมันแปลกๆไงนะโอ้โห เซนปะทะเซน ตอนแรกเป็นเด็กครับ เป็นเด็ก ร่างกายเขาดูเหมือนเด็กในการแสดงนะแต่ภายในเขาเหรอ เซนเดิม ของเดิม ของเดิมที่เขามีติดตัวมานะอุ้ยขนลุก ที่จริงไพ่ใบนี้ก็คือสวยแล้วไม่ต้องเปิดก็ได้แต่เราอยากเปิดไง เซนของเดิม โอ้โหโดนของจริงด้วย มีคนมีคนมีคนพยายามทำของใส่เขานะแบบไม่ให้เขาแบบ ร่ำรวย ไม่เกิดบุญบารมีวาสนาไม่ให้ร่ำรวยคือ ดัก ทุกทาง ต้องลงทุนทำของเลยเนี่ยนะ ของเรา กันตระเนาะอะไรนะอะไรนะกันตระกันตะกันตะ กันตะกันเอออะไรเนาะ ก็อะไร sick in the head โอ้โห ต้องขนาดนี้เลยเหรอ อยากรู้ว่าเป็นใคร ได้ตัวตนเขาไหม ไม่อยากให้ได้ดี ไม่อยากให้ได้ดีไม่อยากให้ร่ำรวยไม่อยากให้มีความมั่นคงของชีวิต อยากให้แบบขาดสะบั้น อยากให้ชีวิตแม่งขาดสะบั้นไปเลยอะไรเงี้ย ความคิดเนาะ แต่ดูภายนอกนะบุคคลนี้ดูอ่อนหวานนะ ดูอ่อนโยนอ่อนหวานเนาะแต่ โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ ต้องทำของกันเนี่ยนะ โอ้ย เบิดคำสิว่า I have nothing to say ขอสต็อปก่อนนะคะสาธุขอบคุณค่ะ